ไปเที่ยวมา
ไปบ่การเฮ็ด
บ่ละยามนี่ละ
งานเฮ็ดกับแป้งคำเปิ้งโอ้ เนี่ย
การอยู่
ว่า
ไม่อยากได้
ดงมันหมดแล้วดงใดก็ไปตัว
โอ้
เฮ็ดไข่ เฮ็ดงวดสุดท้ายเดี๋ยวงวดอยู่ มันมีอยู่ตอนเกี่ยวข้าวแล้วก็มีเลย
ยังมีว่าแต่กันที่บอกโตที่พาโตไป
นี่ ไปไหน
ดอนบักอันนี้ บักอ้อ กันไปเที่ยวใดมือใดก็ได้ เว้นวันวายไปแล้วก็ได้นะครับเออ
นี่โพนทั้งพวก
โพนเก่ามันจักหกหรือบ่หกเลย
โพน โพนก็พอ
โพนก่อนยังไข่เหรอวะ
นั่นแหละนั่นแหละใกล้ใกล้ก่อนทางไทย
อิ่มแล้วลูก กินยังลูก
มันเป็น
ใคร
อะไรเนี่ย
อย่า
คงยาว
ยาจะ ยาแก้ปวดแก้ปวดยาแก้ไข้ ส่งมาซื้อมาจากไหนนะ ไปเที่ยวมา
ไปบ่การเฮ็ด
บ่ละยามนี่ละ
งานเฮ็ดกับแป้งคำเปิ้งโอ้ เนี่ย
การอยู่
ว่า
ไม่อยากได้
ดงมันหมดแล้วดงใดก็ไปตัว
โอ้
เฮ็ดไข่ เฮ็ดงวดสุดท้ายเดี๋ยวงวดอยู่ มันมีอยู่ตอนเกี่ยวข้าวแล้วก็มีเลย
ยังมีว่าแต่กันที่บอกโตที่พาโตไป
นี่ ไปไหน
ดอนบักอันนี้ บักอ้อ กันไปเที่ยวใดมือใดก็ได้ เว้นวันวายไปแล้วก็ได้นะครับก็อันทางลงไปฮะ